ตอนนี้สัญญาณเตือนมาแล้วนะครับ คนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือนะครับ หรือคนที่มีบารมีนะครับ ต้องเร่งสร้างบารมีจะเออระเหยจะใช้ชีวิตแบบโดยที่ไม่สนใจสร้างบุญเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้นะฮะสภาวะของโลกนะฮะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกตินะครับ หลายคนก็รู้สึกว่าโอ้ทำไมตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดี การค้าการขายก็ไม่ดีตอนนี้ก็มีอุทกภัยแผ่นดินไหวฝนตกพายุโอ้โหมันแรงผิดปกติเลยค่ะอาจารย์ มันเกิดจากอะไรกันแน่คะและหนูต้องต้องทำยังไงกันบ้างนะครับกราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกรรมการฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตารับชมคลิปและกดติดตามคลิปนะครับได้ร่วมสร้างพุทธสถานที่กาญจนบุรีกับผมนะโดยที่ไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมาเลยรายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับตอนนี้นะครับหลายๆคนนะเจอวิกฤตนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุทกภัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผ่นดินไหวหลายๆที่นะฮะหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องชายแดนหรือแม้แต่ว่าบ้านเมืองเนี่ยการค้าทุกอย่างเนี่ยมันหยุดชะงักเลยปัญหาสงครามปัญหาแต่ละประเทศเนี่ยมันประดังประเดเข้ามามันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าตอนนี้นะครับโลกของเราเนี่ยหรือแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยมันมีพลังงานลบพลังงานไม่ดีเยอะเลย หลายๆคนเนี่ยที่เคยสมัยก่อนเนี่ยที่เขาพูดกันว่าเนี่ยมันหลังจากปี สองพันห้าร้อย ขึ้นมาเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยสัตว์นรกเนี่ยที่มันได้หมดวาระแล้วเนี่ยมันก็หลุดออกจากนรกมามันก็มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นอสุรกายเป็นอะไรสารพัดวุ่นวายไปหมดเนี่ย มันเริ่มมาในโลกมนุษย์มากขึ้นดังนั้นมันหมายความว่าพลังงานลบจากขุมนรกมันก็เริ่มแผ่ออกมายังโลกมนุษย์มากขึ้นอาจารย์มันเป็นเรื่องงมงายอาจารย์ทางวิทยาศาสตร์มันไม่ใช่อย่างนั้น ผมจะบอกอย่างหนึ่ง มนุษย์ทุกคนน่ะ ก็ย่อมมีพลังงาน พลังงานในตัวมนุษย์เนี่ยมันมีทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบ ในโลกนี้ก็เหมือนกันมันก็มีคลื่นแม่เหล็ก มีพลังงานมีกระแสไฟ กระแสต่างๆนานาเครื่องอะไรนะคลื่นเมตาเมตาคลื่นสารพัดคลื่นน่ะ มันมีไปหมดแต่ ถ้ามันมีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้คลื่นพลังงานพวกนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนที่เคลื่อนไหวแบบผิดปกติล่ะเราเคยเห็นก้อนเมฆหรือบางเห็นท้องฟ้ามีการเปลี่ยนแปลงผิดปกติไหมในต่างประเทศหรือแม้แต่ในประเทศไทยเนี่ย อันนั้นแหละ มันคือพลังงานบางอย่าง มนุษย์ วิญญาณก็เป็นพลังงานอย่างหนึ่ง ดังนั้นเราจะทำไงได้บ้างคะอาจารย์ถ้าตอนนี้หนูรู้สึกว่าแย่ตอนนี้ช่างมันเถอะโลกมันเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะค่ะตอนนี้หนูจะอดตายอยู่แล้วค่ะตอนนี้เงินเดือนก็น้อยค่ะค่าใช้จ่ายก็สูงค่าครองชีพก็แพงของอะไรก็แพงตลาดก็เงียบขายของไม่ดีค่ะตอนนี้นะคะทำยังไงดี ผมจะบอกอย่างนี้เลยคุณเนี่ยถ้าหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยคุณสวดอิติปิโสมากกว่าอายุเลย จะสวดทุกวันได้ยิ่งดีเลยแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณดวงไม่ดีคุณดวงตกคุณรู้สึกแย่เนี่ยคุณสวดอิติปิโสมากกว่าอายุบ่อยๆเลยผมบอกเลยอิติปิโสอะไรคะอาจารย์อิติปิโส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 แล้วไม่ใช่ก็สวดอิติปิโสภควารังสัมมาสัมพุทโธวิภควาอะไรกันไปแล้วก็ต้องสวากขาโตวตาธัมโมสติโกกัลโกยปฏิโกวิเยติแล้วก็สุปฏิปันโนภควโตสาวกโตอันเนี้ยสวดไปเลยแล้วต้องสวดบทอื่นอีกคะ อีกสวดบทอื่นอีกไหมไม่จำเป็นเอาบทนี้ให้ได้ก่อนมากกว่าอายุ แล้วก็นั่งสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตาให้กับคนรอบข้างที่อยู่รอบๆตัวคุณแล้วก็แผ่เมตตาให้เทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณแล้วก็ขอขมาเจ้ากรรมนายเวรสำหรับคนที่รู้นะส่วนคนที่ไม่รู้ก็ให้เจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ตัวเองทุกข์ในปัจจุบัน แล้วก็เบิกบุญวาสนาเก่าที่ผมเคยบอกในคลิปก่อนๆทำแบบนี้ มันจะไปดึงดูดพลังงานที่ดีเทพเทวดาที่คอยช่วยเราและคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเทวดาที่เราส่งบุญไปให้เขาจะมาช่วยเหลือเราจะมาอุดหนุนเราบางคนเนี่ยมาขอขมากรรมเสร็จปุ๊บบอกว่าไม่เคย ที่เกิดมาไม่เคยถูกหวยเลย พอวันนั้นมาขอขมากรรมทีเขาซื้อลอตเตอรี่ถูกทั้งถูกทั้งใต้ดินถูกทั้งบนดินมั้งไม่รู้ เขาดีใจร้องไห้เลยเขาบอกว่าโห ไม่เคยคิดเลยหลายๆคนก็บอกว่าเออวันนั้นก็มาแก้บนเอาเป๊ปซี่ขนมหวานมาแก้บนนาคน้อย ก็ไม่เคยคิดว่าเออจะถูกถูกลอตเตอรี่ก็ถูกอะไรอย่างเงี้ย เออของพวกนี้มันแปลกนะเขาขอขมากรรมแล้วมันเห็นผลเร็วกันจังเลยนะถามว่าทำไมเขาเห็นผลเร็วก็เพราะว่าผมรวบรวมสิ่งที่ผมรู้มาและผมก็แก้ไขมาตลอดสมัยก่อนผมเนี่ยใช้เวลากว่าจะงมเนี่ยเป็นปี แต่พอผมมาประมวลแล้วผมเลยเอามาบอกให้ทุกคนได้ทำแล้วมันก็เลยไวขึ้น คนที่มาดูกรรมฟรียังดูกรรมฟรีอยู่ไหมก็ยังให้ดูกรรมฟรีอยู่ ผมจะบอกอย่างหนึ่งว่าบางคนชอบถามว่าเทวดาประจำตัวไม่ช่วยเราเหรือคะเทวดาประจำตัวมีจริงไหมต้องบอกเลยว่าเทวดามีจริง แต่เทวดาประจำตัวเราเนี่ยที่เราพูดกันตามโหราศาสตร์เนี่ยวิชาโหราศาสตร์เนี่ย อันนั้นมันเป็นความเชื่อ แต่เทวดามีจริงแล้วจะช่วยเราได้ยังไงเราเกิดมาหลายชาติแล้วเราเคยเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่กันมาแล้วการที่เราหมั่นสร้างบุญด้วยกันบางทีเราก็กลายเป็นเทวดาด้วยกันพอเราเป็นเทวดาด้วยกันพอหมดวาระการที่เป็นเทวดาเราก็ลงมาจุติเกิดเป็นมนุษย์เทวดาที่เคยมีบุญสัมพันธ์กับเราท่านยังไม่ลงมาเกิดท่านก็ได้เฝ้าดูเราอะไรที่ท่านพอจะช่วยแนะนำหรือดลใจได้ท่านก็จะพยายามแล้วทำไมท่านยังช่วยทำให้หนูลำบากคะนู่นนี่ เทวดาล่วงกรรมเราไม่ได้ ดังนั้นถามว่าแล้วเทวดาล่วงกรรมไม่ได้แล้วเทวดาจะมีประโยชน์อะไรเทวดาท่านจะดลใจให้เราไปเจอคนที่จะช่วยเราไปเจอสิ่งที่จะช่วยเรามีบางคนบอกว่าไม่เคยดูคลิปผมเลยแต่เขาหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญอะไรเงี้ยอยู่ๆเปิด YouTube มาคลิปผมเด้งไปที่ช่องไปที่หน้าโทรศัพท์เขาเขาเห็นหน้าผมใครว่าคนนี้อาจารย์นรเศรษฐ์อะไรว่าหน้าหลาเลยเนี่ย เขาบอกว่าพอเขาฟังแป๊บหนึ่งมันโดนใจกับสิ่งที่เขากำลังเจออยู่เขาก็เห็นว่าเอ๊ะดูกรรมฟรีเขาก็เลยจองเขารู้สึกว่าเอออาจารย์คนนี้แม่งแน่เว้ยดูกรรมฟรีว่าไม่เก็บเงินเว้ยเขาก็เลยลองดูว่ามันจะมีเล่ห์เหลี่ยมไหมอ้างว่าไม่เก็บเงินเก็บเงินแต่พอถึงปุ๊บมาบอกว่าทำบุญตามศรัทธาอย่างเงี้ยมีเล่ห์เหลี่ยมอย่างเงี้ยเขาก็เลยลองจองคิวมาแล้วเขาก็มาดูเสร็จปุ๊บเสร็จเขาก็กลับไปได้น้ำมนต์ไปเสร็จเขาก็บอก ผมถึงบอกว่า ถามว่าอาจารย์แล้วอาจารย์มาดูกรรมฟรีอาจารย์ได้อะไรได้บารมีไงและบารมีอันนี้แหละ ที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถจะร่ำรวยมีเงินมีทองขึ้นแล้วทำให้ผมนั้นทำอะไรก็สำเร็จครอบครัวก็มีความสุขผมไปลงทุนอะไรทำการค้าอะไรผมก็จะเจริญรุ่งเรืองมีคนคอยช่วยผมเพราะเทวดารู้ว่ามนุษย์ผู้เนี่ยเขามาสร้างบุญบารมีดังนั้นท่านท่านก็จะไปดลใจคนที่มีบุญสัมพันธ์กับเทวดามาช่วยอุดหนุนผม แล้วบารมีนี้แหละ เวลาผมตายไปมันจะตามผมไปส่วนทรัพย์สินเงินทองที่ผมมีผมก็ต้องให้ทายาทลูกหลานผมไป อันนั้นเอาไปกับผมไม่ได้ ดังนั้นหลายคนบอกว่าอาจารย์ แล้วการที่เรามีเทวบุญสัมพันธ์กับเทวดาเนี่ยเทวดาทำไมถึงไม่ช่วยให้เราสบายสักทีล่ะ เพราะวิบากกรรมที่เราเคยทำในอดีตชาติมันคือสิ่งที่เราต้องรับผลไงเราก็ต้องรับไปเทวดาก็ช่วยอะไรไม่ได้ อ้าวอย่างนี้เราจะทำบุญให้เทวดาเพื่ออะไรเพื่อว่าเวลาเราจะสร้างบุญสร้างความดี เทวดาจะได้ไปเรียกคนมาร่วมสร้างกับเรา มาร่วมบารมีกับเรามาร่วมดลใจเราให้ไปเจอสิ่งที่มันทำให้เราเจริญรุ่งเรืองขึ้น อันนั้นแหละที่เทวดาจะทำได้แต่เทวดาไม่มาโยนเงินให้เรานะดังนั้นการที่ผมนับถือพญานาคเนี่ยบางคนเนี่ยศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร่างทรงองค์เทพต้องพิจารณาดีๆอย่าเพิ่งไปเชื่อเขาถ้าเขาบอกว่าโอ้ยเสด็จพ่อให้สร้างพญานาคเจ้าเป็นลูกหลานเจ้าต้องเอาเงินมาเนี่ยสร้างเกศพญานาคเกศละพันดวงตาดวงละหมื่นเศียรพญานาคเศียรละแสนทำมาเก็บมาเก็บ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 มา แบบนี้มิจฉาชีพ องค์พ่อเทพเทวดาพญานาคไม่เคยมาบอกให้มนุษย์สร้างองค์สร้างอะไรมันเป็นความอยากของมนุษย์ผู้นั้นเองอย่างองค์พญานาคอาจารย์ที่อาจารย์สร้างล่ะ ก็เป็นความอยากของผม ผมเป็นความศรัทธาผมศรัทธาผมถึงอยากที่จะสร้างถวายองค์พ่อ การที่คนมาที่ศูนย์ฌานการ์เด้นคุณไม่ต้องกลัวผมไม่เรี่ยรายไม่แจกซองผมไม่บังคับให้มานับถือพญานาคแบบของผม ผมเคารพในความศรัทธาของแต่ละคน คุณมาคุณมาไหว้องค์พ่อขาขอบารมีเหมือนมาที่บ้านเราก็ไปขอไหว้เราก็ไปทำความเคารพกับเจ้าบ้านก่อนเสร็จแล้วคุณก็มาดูกรรมฟรีเสร็จคุณก็กลับ อาจารย์ตอนนี้นะหนูรู้สึกว่าหนูดวงไม่ดีหนูแย่มากเลย แล้วถ้าเกิดหนูจะเสริมดวงกับอาจารย์นะมันจะช่วยจริงไหม ต้องบอกอย่างนี้นะครับ มีหลายคนมาครอบเสมารักษ์หน้าทองเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาได้รับพลังงานเมตตามากขึ้น เขารู้สึกว่าคนรอบข้างเมตตาเขามากขึ้น อาจารย์ขายของอีกแล้วขายอะไรกูทำให้ฟรี ครอบเสียพลักษ์ลงหน้าทองทำให้ฟรีคุณซื้อทองเปลวมาเองแล้วก็มีค่าครูมากกว่าอายุอ่าอาจารย์มีค่าครูมากกว่าอายุอาจารย์บอกฟรีอ้าว ผมเชิญเทพมาเสริมดวงให้คุณผมก็ต้องทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรคุณด้วย เพื่อผมจะได้ขอขมาเจ้าขอขมาเจ้ากรรมนายเวรคุณเพราะผมไปยุ่งเกี่ยวดวงชะตาคุณ ผมก็ต้องกลัวตัวเองจะซวยเพราะเจ้ากรรมนายเวรคุณไง ค่าครูมากกว่าอายุบาทหนึ่งถ้าคุณรู้สึกมันแพงคุณก็ไม่ต้องมาทำครอบเสมารักษ์หน้าทองแค่นั้นไม่มีใครว่าส่วนดูกรรมฟรีคุณมาไม่ได้คุณก็ แล้วแต่ออนไลน์อาจารย์ออนไลน์เก็บเงินเอาออนไลน์หนูไม่มีเงินก็ไม่ต้องดูไม่เป็นไรไม่ว่าการมีเมื่อไหร่ก็ค่อยนั่งรถเมล์มานั่งรถอะไรมาแล้วก็มาสู่ในฌานการ์เด้นอาจารย์ถ้าหนูไม่มีเงินเลยเลยก็อยู่บ้านนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วก็สวดมนต์อิติปิโสมากกว่าอายุไงแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็กล่าวขอขมาเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ตัวเองทุกข์แล้วก็เบิกบุญวาสนาแล้วถ้ามีเงินเยอะขึ้นจากการที่ทำตามที่ผมแนะนำอยากจะรู้กรรมคุณก็ค่อยมาก็หารถมานั่งรถแท็กซงแท็กซี่มา แต่ถ้าไม่มีเงิน แล้วก็ขี้เกียจ ก็ใช้ชีวิตปกติไปไม่มีใครว่า โอเคเข้าใจแล้วนะอ่ะต่อไป มีหลายคนไปเชื่อร่างทรงองค์เทพเขาสอนธรรมะ หลายคนร่างทรงองค์เทพสอนธรรมะดีมากเลยแต่ตบท้ายว่าเธอเป็นลูกเป็นหลานเทพองค์นั้นองค์นี้เป็นลูกเป็นหลานพญานาคแล้วเนี่ยจะต้องมาเช่าวัตถุมงคล แม่งแหวนแหวนพหุรัตน์บอก สองหมื่น สามหมื่น พหุรัตน์ขายสองร้อยขาย สองสามหมื่น ขายจี้อันนั้นเป็นล่อเป็นแสนกว่าบาท อันนั้นพหุรัตน์ขายแค่ไม่กี่ร้อย แบบนี้ ผมบอกเลยนะไม่ใช่ความคิดของเทพเทวดานะความคิดของไอ้ร่างทรงหมอดูคนนั้น เอาธรรมะมาอ้างเอาเทพมาหากิน เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยบอกให้ผมมาเรี่ยรายมนุษย์เลยนะ เทวดาจะบอกให้ผมสร้างบารมีผมก็ตกลงกับเทพเทวดาบกตกลงกับองค์พ่อบอกว่าจะให้ผมสร้างอะไรต้องให้เงินผมมาด้วยเพราะว่าในโลกมันต้องใช้เงิน จะให้ผมสร้างบารมีผมก็ต้องมีเงินผมต้องรวยอย่าให้ผมมาสร้างบารมีแล้วผมครอบครัวผมลำบากผมยากจนผมทำไม่ไหว ดังนั้นถ้าให้แล้วผมก็ต้องทำตามสัจจะท่านบอกว่ามนุษย์ไม่มีสัจจะ และเทวดาไม่เคยบอกให้มนุษย์นั้นเลี่ยรายเงินไอ้มนุษย์มันโลภมันเลี่ยรายเองทำให้เทวดาเสียชื่อเสียงระวังไอ้มนุษย์พวกเนี้ยเทวดาท่านจะไม่เอาไว้นะผมเจอร่างทรงหลายคนนะที่ผมก่อนนั้นนั้นผมไปหาสุดท้ายนอนแล้วก็ตายไปเลยบางคนตัวเองไปกินยาหยิบยาผิดกินยาผิดตายนอนตายเลยไอ้พวกที่เอาเทวดามาแล้วก็มาหลอกเงินชาวบ้านเขาอะระวังตัวไว้เทวดาท่านไม่เคยบอกให้สร้างนู่นสร้างนี่สร้างองค์สร้างอะไรสารพัดนะแล้วก็มาอ้างว่าเนี่ยเทวดาบอกให้สร้างเทวดาบอกให้ทำแล้วก็มาเก็บเงินเรี่ยรายเทวดาบอกให้สร้างคุณก็บอกเทวดาเอาเงินมาให้คุณด้วย ผมจะได้สร้างได้หนูจะได้สร้างได้ แต่ไม่ใช่เทวดาบอกให้สร้างแล้วก็มาเบียดเบียนคนลำบากกำลังมีปัญหาทุกข์ใจแล้วยังมาขอเงินมาเอาเงินอีกแบบนี้คิดเยอะๆเงินอยู่ในกระเป๋าคุณจะใช้อะไรต้องคิดเยอะๆเศรษฐกิจไม่ดีส่วนใครอยากจะอุดหนุนของผมก็คิดดีๆอันนี้เทียนหอมอธิษฐานฌาน อ่าใครร่วมสร้างพระประธานกับผมห้าร้อยบาทผมจะส่งเทียนอันนี้ไปให้เทียนนี้ขวดละสี่ร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบบาทก็เป็นห้าร้อยบาทร่วมสร้างพระประธานไว้ที่ศาลาสุขในอ่าศาลาเศรษฐีธรรมเอาไว้เวลานั่งสมาธิขอขมาเจ้ากรรมนายเวรหรือสอนปฏิบัติธรรมดังนั้นใครอยากร่วมสร้างก็อุดหนุนเทียนหอมนี้ได้ ก็เดี๋ยวถามแอดมินที่เพจอาจารย์เศรษฐพยานาคาธิเก้าองค์อยากดูกรรมฟรีก็เพจอาจารย์เศรษฐพยานาคาธิเก้าองค์อยากจะครอบเสียงลังหน้าทองจานมือหน้าเศรษฐีฟรีก็เพจที่เพจอาจารย์เศรษฐพยานาคาธิเก้าพระองค์นะอาจารย์หนูไม่อยากจุดเทียนอ่ะมีอย่างอื่นไหมมีอันนี้ <laughs> ขายทุกอย่าง ก้านไม้หอม มงคลสันนมเสรูปหงด้วยใส่พลอยนาคราชอยู่ข้างล่างด้วยเห็นไหมเขียวๆ แล้วก็เป็นดอกไม้ที่เราถวายถวายแทนดอกไม้สดไม่มีเกสรเลอะเทอะ แล้วก็หอมแน่นอนหอมกว่าดอกไม้จริงอ่ะ แล้วมีเก้าสี่เก้ากลิ่นเลือกประจำวันเกิดได้เลยขวดละสี่ร้อยห้าสิบอยู่เป็นเดือนหอมแล้วก็เหมือนเราถวายเครื่องหอมและดอกไม้แก่พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอันนี้สี่ร้อยห้าสิบขวดละหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ไซส์ขนาดเนี้ยถ้าไปอยู่ในห้างอ่ะขวดละพันกว่าบาทผมบอกเลยปริมาณน้ำหอมเกรดพรีเมียมอันเนี้ยอาจารย์ขวดเล็กมีไหมขวดเล็กมันสามร้อยเก้าสิบ แล้วมันมีสร้อยดวงตานาคราชมาให้ด้วยอันเนี้ยนะสามร้อยเก้าสิบ ดังนั้นอันนี้ใครอยากจะเมตตาอุดหนุนเข้าไปที่เพจอาจารย์เสพยาคาดิกาพงศ์ได้นะครับ อ่ะมาต่อ บางคนบอกว่าอาจารย์ ถ้าสมมุติอันนี้สมมุตินะอาจารย์สมมุตินะ ถ้าเราอ่ะไม่ทำบุญที่วัดเลยอ่ะไม่เข้าวัดเลยอ่ะ เราจะบาปไหมเราจะได้บุญไหม ผมจะบอกอย่างนี้นะมันไม่มี อยู่ในพระไตรปิฎกว่าเราไม่เข้าวัดแล้วเราจะบาป บุญ มันอยู่ที่ตัวเราทำเจตนาของเรา เราทำบ้านให้เป็นวัด ทำใจให้เป็นพระ และมีธรรมะไว้ปฏิบัติ คุณไม่ต้องไปวัดก็ได้แต่ การที่เราไปวัดเราไปทำบุญตามศรัทธานั้นมันเป็นการที่เราทนุบำรุงพระศาสนาให้สถานที่ที่แสดงเป็นเอกลักษณ์สัญลักษณ์ของพุทธศาสนายังดำรงคงอยู่ มันไม่มีใครที่เขามาปฏิบัติแบบเราได้ ดังนั้นมันต้องมีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงพุทธศาสนาเอาไว้บ้าง เพื่อให้มนุษย์ที่เขาต้องการที่พึ่งได้เข้าไปเพื่อจะไปทำบุญ เพื่อจะปฏิบัติโอ้ยอาจารย์ตอนนี้พระนี่แย่มากเลยเจอข่าวออกข่าวออกโหนกระแสเนี่ย หนูศรัทธาพระไม่ลงผมไม่ได้บอกให้เราศรัทธาพระ ผมให้เราศรัทธาพุทธศาสนาศรัทธาพระธรรมศรัทธาพระพุทธเจ้า และพระอริยสงฆ์ที่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบส่วนมนุษย์ใส่จีวรไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปซีเรียสแค่นั้นเอง หลายคน ผมบอกเลยนะคุณที่หันมาสนใจเรื่องเทวดาเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องการสร้างบุญสวดมนต์นั่งสมาธิ คุณคือเทพเทวดาจุตินะ คุณจะรู้ด้วยตัวเองว่าคุณเป็นคนที่เป็นเทวดาจุติหรือเทพจุติจริงหรือเปล่าเนี่ย คุณสังเกตพฤติกรรมคุณเลยถ้าคุณชอบสวดมนต์นั่งสมาธิทำบุญทำกุศลคุณคือเทพจุตินะผมบอกเลยคุณไม่ต้องไปหาหมอดูคุณไม่ต้องไปถามใครว่าหนูมีเทพองค์ใดไม่ต้องสนใจไอ้เทพแต่ละชื่อแต่ละชื่อพระศิวาแม่อุมาพิฆเนศต่างๆมันคือนามที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา คุณก็คือเทพคุณก็มีองค์เทพอยู่ในตัวคุณคุณก็มีองค์พระอยู่ในตัวคุณเพราะคุณหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิคุณหมั่นปฏิบัติธรรมคุณก็คือเทพจุติ ไม่ต้องไปสนใจแต่การที่ผมไม่พยายามทุกคนมาผมไม่อยากจะบอกว่าคุณมีเทพองค์นู้นองค์นี้เพราะผมรู้ว่าวาระจิตของคุณน่ะ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นเทพองค์ไหนคุณจะยึดติดแต่เทพองค์นั้นแล้วคุณจะหลงแต่สนใจแต่เทพเทพเทพโดยไม่สนใจธรรม ผมเลยอยากจะให้คุณสนใจเรื่องธรรมะซึ่งมันมีบารมีมากกว่า ในการปฏิบัติและมันได้บารมีมากกว่า การที่คุณรู้ว่าคุณเป็นเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณเมื่อคุณหมั่นสร้างบารมีเนี่ย คุณต้องยิ่งเร่งสร้างบารมีไม่งั้น ชีวิตของคุณครอบครัวคุณมันจะลำบากผมจะบอกอย่างหนึ่งการที่คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณหมั่นสร้างบุญบารมีบารมีของคุณมันจะปกครองคุ้มครองครอบครัวและธุรกิจคุณให้รอดพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ วิกฤตอะไรวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตความวุ่นวายต่างๆในครอบครัวความวุ่นวายต่างๆในธุรกิจการค้าการขายความวุ่นวายในศัตรูคู่แข่ง ถ้าเราไม่มีบารมี คุณจะเจอศัตรูคู่แข่งเจอความวุ่นวายเสียเงินเสียทองเงินทองรั่วไหลปัญหาลูกน้องบริวาร ไม่มีบริวารไม่ดีบริวารอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ทน บางคนมีลูกน้องไม่ดีบริวารน้อยหาบริวารไม่ได้ก็ไปบนเจ้าที่ไปบนพระภูมิไปบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ตัวเองไม่มีบารมีแล้วมันจะหาลูกน้องมาดีกับตนได้อย่างไรลูกน้องก็เข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละแก้ปัญหาไม่ถูกมันดึงไปงมงายตัวเองไม่มีบารมีแล้วไปขอให้พระภูมิเจ้าที่เอาบริวารมาให้เอามาเสร็จมันก็ออกไปอีกเอามาเสร็จมันก็ออกไปอีก เพราะบารมีมันไม่พอ ไม่ได้เร่งสร้างไม่ได้หมั่นสร้าง แล้วจะให้ใครช่วย กรรมเราเป็นคนทำเราย่อมรับผลบุญเราเป็นคนสร้างเราย่อมได้ผล ไม่มีร่างทรงองค์เทพอะไรมาทำพิธงพิธีจดธงจุดเทียนให้เราแล้วดวงเราจะดีอย่าไปเป็นเหยื่อ แต่ถ้าเราซื้อของแล้วเราสบายใจ เราคิดว่าการไปซื้อของกับหมอดูร่างทรงแล้วเราสบายใจ ถือว่าทำบุญเราก็ได้ถ้าเรารับมูลค่าของร่างทรงองค์เทพคนนั้นไว้เราก็อุดหนุนเราก็ซื้อไป มนุษย์เนี่ย บอกได้เลยนะคุณนะไม่ต้องไปขอพรขออะไรใครก็ได้คุณนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วหมั่นภาวนาเมื่อคุณนึกคิดเทวดาก็ต้องช่วยคุณเพราะคุณเป็นคนที่มีบารมีเทวดาช่วยคุณแล้วเทวดาได้บารมีด้วยเขาถึงจะช่วยคุณ เวลาไปถวายสังฆทานไม่ต้องไปขอตั้งใจไปให้ ไปให้อะไรให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับตัวคุณเองให้กับ เทวดาที่รักษาคุณ แล้วคุณค่อยไปตั้งจิตอธิษฐานในโบสถ์เพื่อเบิกบุญวาสนาเก่าของคุณ เบิกที่เป็นของของคุณมันไม่ผิด แต่ไปขอพรในสิ่งที่ไม่รู้คุณมีหรือเปล่า มันจะเสียความรู้สึก หลายคนเนี่ยหลงเป็นเหยื่อผมเห็นเยอะเลยเดี๋ยวก็ออกโหนกระแสเดี๋ยวก็ออกอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะเราไปหลงเชื่อมิจฉาชีพในรูปของร่างทรงองค์เทพ บอกไว้เลยถ้าคุณรู้เลยว่าร่างทรงองค์เทพเทพเทวดาไม่มีเรี่ยรายแค่นี้ก็จบแล้ว คนไหนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงองค์เทพและเรี่ยรายอ่ะ ผมบอกเลยต่อให้เอามาพูดธรรมะสอนธรรมะคุณอ่ะแต่เขาเที่ยวเรี่ยรายอ่ะขอให้คุณเลยรู้เลยนะอันนั้นคือมิจฉาทิฏฐิมิจฉาชีพนั่นเอง บอกได้เลย เพราะคนคุณเห็นอย่างหลวงพ่อจรัญไหมท่านมีแต่ให้อ่ะท่านเห็นเห็นหลวงปู่หลวงพ่อที่เป็นพระอริยะไหมท่านมีแต่ให้อ่ะหลวงพ่อคูณนะมีแต่ให้เห็นไหม มีใครเอามั่งมีใครขอมั่งพวกที่ขอขออ่ะพระที่ขอขออยู่ในคุกแล้วเห็นไหม นั่นแหละอยู่ในคุกแล้ว ดังนั้นเนี่ยติดตามช่องบิ๊กหามาเล่าอ่ะคุณไม่ต้องกลัว ผมไม่เรียรายคุณผมไม่เบียดเบียนคุณหรอกตอนนี้คนขอบริจาคกันเยอะแล้วผมไม่ขอบริจาคคุณหรอก แต่ใครอยากจะร่วมสร้างบารมีสร้างพระสร้างอะไรกับผมเนี่ยคุณก็อุดหนุนสินค้าผม ผมก็เอารายได้จากตรงเนี้ยไปซื้อไปสร้างพระอะไรก็ว่ากันไป ก็ขอบคุณทุกคนที่เมตตานะครับขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนานะครับมาที่ศูนย์ในฌานการ์เด้นกันได้นะครับยินดีต้อนรับครับขอบคุณครับ